สำหรับท่านที่มีอาการเหล่านี้นะคะ ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะไม่สุด ปัสสาวะสะดุด หรือลุกเข้าห้องน้ำบ่อยในเวลากลางคืนค่ะ เป็นสัญญาณเตือนของอาการต่อมลูกหมากโต เรามีผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า DOPPIO เป็นสมุนไพรสกัดทั้งหมด สิบหก ชนิด ตัวนี้นะคะจะช่วยฟื้นฟูอาการต่อมลูกหมากโตได้เป็นอย่างดีค่ะ
ผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เป็นต่อมลูกหมากโต ฉี่ขัดฉี่ไม่พุ่ง ฉี่บ่อยๆ ลุกขึ้นฉี่คือละหลายรอบ หลังจากเพื่อนแนะนำให้รู้จักกับกาแฟดำ DOPPIO ตัวนี้ ลองมาทานดู อาการต่างๆดีขึ้น ไม่ปวด และฉี่ได้คล่อง ทานมาประมาณสองเดือน ตอนนี้สบายมาก ไม่มีอาการเหล่านั้นอีกเลย หากท่านเป็นอย่างที่ผมเป็น ลองหาทานดูสิครับ ไม่ผิดหวังเลย
โดยปกติผมปัสสาวะเนี่ยจะมันจะออกแบบกระปิดกระปอย นะครับกระปิดกระปอยแล้วพอได้กินกาแฟนี่ มันมันไหลดีขึ้นนะปัสสาวะเนี่ยดีขึ้นเลย อันนี้นะครับ ก็รู้สึกดีใจมากนะครับแล้วเลยมั่นใจและเชื่อมั่นมากนะครับ ว่า อ่า ผลิตภัณฑ์ดีมากๆเลยครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ เชื่อถือได้นะครับ จากที่ตัวเองได้ได้ได้ทดลองกินนะครับ
เพียงแค่ทานวันละ หนึ่งถึงสอง ซองชงกับน้ำร้อน หากท่านไหนนะคะที่มีอาการเหล่านี้สามารถโทรมาปรึกษาหรือสอบถามอาการเบื้องต้นตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เรามีแอดมินคอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาอยู่ค่ะ